ต้องบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยบ้านเราเนี่ยมีการยกระดับไปในหลาย
อืม
ๆ เรื่องเลยนะ อย่างอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของอัญมณี
โอ
คือใค้รจะไปคิดคะว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้นะเป็นศูนย์กลางอัญมณีระดับโลกเลย ซึ่งตอนนี้รัฐบาลเองก็มีการเดินหน้ายกระดับประเทศไทยสู่ศูนย์กลางในเรื่องนี้ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะมีการเปิดเผยนะคะว่าภาพรวมการส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับของประเทศไทยเนี่ยยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ
โดยในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยไม่รวมทองคำนะคะ
อืม
มีมูลค่าเนี่ยคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทเลยโอ้เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยประมาณ สามสิบเก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะเป็นการขยายตัวในระดับบวกต่อเนื่องนะคะเป็นเดือนที่หกแล้ว
แต่เมื่อรวมกับการส่งออกทองคำเนี่ยเขาบอกว่ามูลค่าส่งออกอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกจุดหกเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นครับร้อยละ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหกห้า ในขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมภาพรวมของการส่งออกในช่วง สี่ เดือนแรกของปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ไล่เรียงกันตั้งแต่มกราคมถึงเมษายนเนี่ยไม่รวมทองคำอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยหนึ่งจุดสามศูนย์ ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก เมื่อรวมทองคำเข้าไปแล้วคุณผู้ชมครับมูลค่าการส่งออกรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบสองจุดห้าสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบจุดแปดสอง เพิ่มขึ้นหมดเลยทั้งการรวมทองคำแล้วก็ไม่รวมทองคำสะท้อนถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมอัญมณีไทยในการขยายตลาดต่างประเทศอย่างมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะ ค่ะคือเรียกได้ว่าตลาดส่งออกตอนนี้มีแนวโน้มการขยายตัวที่ดีขึ้นนะคะมาดูประเทศต่างๆที่บ้านเราส่งออกไปกันบ้างอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นร้อยละ
อืม
ยี่สิบสี่จุดแปดสาม ค่ะสหราชอาณาจักรนะคะเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสามเจ็ด ญี่ปุ่นก็เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสี่จุดสามเจ็ด ค่ะเยอรมนีเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสองจุดศูนย์สาม ค่ะอิตาลีเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสี่จุดสองสาม นั่นเองแล้วก็ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เบลเยียมก็มีการส่งออกเช่นเดียวกันแต่ว่าลดลงเล็กน้อยนะคะ
โดยรัฐบาลก็ยังมุ่งที่จะยกระดับอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพของประเทศไทยในการแข่งขันในระดับโลกอย่างเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมอัญมณีและก็เครื่องประดับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในภาคเศรษฐกิจที่สร้างรายได้สำคัญและเกิดการจ้างงานอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับนี่ก็คือข้อมูลนะฮะที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประโยชน์มากๆกับเศรษฐกิจของประเทศไทยในตอนนี้
ใช่ค่ะเรื่องของเศรษฐกิจไทยนะคะเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนไทยก็ต้องบอกว่ารัฐบาลกำลังขับเคลื่อนแล้วก็ยกระดับ